เวทีการพิจารณางบ 3 วันที่ผ่านมานี้ ไม่ใช่เวทีที่พวกผมจะมาทำลายล้างท่าน แต่เป็นเวทีที่พวกผมมาซ้อมมือเพื่อเอาชนะท่านครับ
นี่เหรอคือรัฐบาลที่สืบทอดชื่อเสียงกันมาว่าเก่งด้านเศรษฐกิจ นี่เหรอรัฐบาลที่ขึ้นชื่อเรื่องหาเงินได้ใช้เงินเป็น กับผิดพลาดในการจัดงบประมาณได้มากขนาดนี้
นี่เป็นการรวมตัวกันเพื่อรักษาสภาวะเดิมของสังคมไทยเอาไว้ เป็นการรวมตัวกันเพื่อพยายามฝืนทวนความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย เป็นการรวมตัวกันเพื่อปกป้องพลังทางสังคมแบบจารีตและต่อต้านพลังทางสังคมใหม่ๆที่ต้องการอนาคตที่ดีกว่านี้
วันนี้อำนาจอยู่ในมือท่านบริหารให้ดีครับ เพราะผมเชื่อว่าผู้แพ้จากการทำหน้าที่ของตัวเองใน 4 ปีข้างหน้านี้จะถูกบดขยี้ด้วยฉันทามติของประชาชนครับ
ทำไมรัฐบาลปล่อยให้นักโทษบางคนเข้าคุกทิพย์มาแล้วกว่า 120 วัน แต่ยังไม่เคยติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว
ไม่มีอะไรน่าจะเสียหายนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าอายค่ะ เพราะการเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้น 14 เป็นเรื่องที่น่าอายกว่าเยอะค่ะ
ท่านประธานครับประท้วงฮะ ท่านประธานครับผมสรันทิมสุวรรณประท้วงตามข้อ 69
ท่านอย่ากล่าวเท็จในสภาแห่งนี้ท่านประธานต้องควบคุมให้ผู้อภิปรายเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยดีครับน้องก็เป็นสตรีเสียสละเวลามาเพื่ออภิปรายนะครับ
พวกท่านเคยวิจารณ์รัฐบาลที่แล้วว่าเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาเที่ยวนี้ผมว่ากลายเป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพู
ผมไม่สามารถโหวตเห็นด้วยกับพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ได้ครับ
ตอนนี้จำนวนผู้ลงมติเข้าประชุมทั้งหมดนะครับ490นะครับเห็นด้วย310บวก1นะครับเป็น311นะครับไม่เห็นด้วย176บวก1เป็น177ครับงดออกเสียง4นะครับ
แต่ว่ารอยกรีดเนี่ยมันไม่ได้กรีดแค่ที่แขนของดิฉันนะพ่อกับแม่บอกว่ามันกรีดไปที่ใจของเขาด้วยค่ะดิฉันไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวอื่นดิฉันในฐานะผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะขอพูดแทนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าและผู้ป่วยโรคจิตเวชอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทย
ในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังทุกข์ระทมนายกกำลังปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบคำถามคือท่านตั้งงบประมาณแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ไว้ในส่วนไหนของเล่มงบประมาณฉบับนี้หรือช่วงนั้นท่านไม่ทราบเพราะท่านทำงานไม่ทันเนื่องจากท่านลาราชการถึง4วันทั้งที่เพิ่งเริ่มทำงานได้แค่4เดือน
ผมมั่นใจว่าภายใน 4 ปีที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะนำความมั่งคั่งจะทำให้ชีวิตประชาชนมีความอยู่เป็นอยู่ที่มั่นคงโดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมมั่นใจว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวภาคใต้ทั้งหมดจะดีขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน
พวกเราในฐานะฝ่ายค้านเราไม่อยากเห็นพรบงบประมาณที่เหมือนเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้อีกในครั้งต่อไปและแม้จะเป็นฝ่ายค้านพวกเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาลในการที่จะไปรูประบบราชการในการที่จะไปรูประบบงบประมาณ
งบประมาณฉบับนี้กลายเป็นงบประมาณฉบับเป็ดง่อย ที่รัฐบาลเศรษฐาหรือท่านนายกบอกว่าจะอยู่4 ปีดีแล้วครับเสียงนินทาเรื่องนายก2 คนจะได้ลดลง
ท่านประธานครับเมื่อเจาะดูการจัดสรรงบประมาณกระทรวงกลาโหมส่วนใหญ่หมดเงินไปกับอะไรครับรายจ่ายบุคลากรภาครัฐร้อยละ55และหากดูเฉพาะกองทัพบกนะครับใช้งบประมาณถึงร้อยละ64ของงบประมาณกองทัพบกในขณะที่งบบุคลากรที่อเมริกาเขาจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ30เท่านั้น งบประมาณบุคลากรยังซ่อนรูปอยู่ในงบรายจ่ายอื่นที่ใช้กับทหารกองประจำการทั้งค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาภรณ์เครื่องแต่งกาย
บอกอำพรางบอกว่างบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นี่ถ้าซื้อตามจริงมันสูงแต่ปีนี้กองทัพยุคสุทินนี่สุทินดาวน้อยผ่อนเยอะดาวน้อยผ่อนนานหลอกปี67ถ้าดาวตามสัดส่วนจริงๆเนี่ย 20% แต่ปีนี้ดาวแค่15ก็หวังให้มันเป็นภาระไปตกทอดซ่อนไปไว้พอกปีหน้าปีหน้าปีหน้าอภิปรายแบบนี้คนฟังทางบ้านเก็ตเข้าใจ ใช่อ่ะ
ทำไมงบกลาโหมเพิ่มขึ้นทุกๆ ครั้งที่ประเทศเกิดวิกฤตนะคะกระทรวงกลาโหมจะเสียสละเพื่อประเทศโดยการตัดลดงบประมาณของตัวเองเพื่อนำไปใช้ในการพยุงเศรษฐกิจของประเทศค่ะแต่ในวิกฤตของท่านเศรษฐานะคะในครั้งนี้กลาโหมยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้เลย
เราก็จะต้องจัดสู้เขาสู้มากสู้น้อยอยู่ที่ข้อจำกัดของเราเพราะนั้นวิธีคิดจัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมเนี่ยในบางยุคบางวิกฤตแม้บางวิกฤตเรารู้ว่าเราวิกฤตแต่เมื่อคู่แข่งเขาซื้ออาวุธหรือพัฒนาศักยภาพที่มันเป็นภัยคุกคามเราเราก็จำเป็นต้องเพิ่มศักยภาพของเราเพื่อสู้กับเขา
งบโครงการซอฟต์พาวเวอร์ 5,164 ล้านบาทที่คณะอนุกรรมการตั้งอกตั้งใจคิดโครงการกันขึ้นมาไม่ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณนะคะจะไปหาที่ไหนได้นอกจากไปควักงบกลางค่ะงบดิจิทัลวอลเล็ตล่องหนค่ะไม่ปรากฏในงบปี 67 เลยแม้แต่บาทเดียวส่วนกองทุนเพิ่มขีดนะคะลดกระหน่ำ summer sale ค่ะจากที่โฆษณาไว้ 100,000 ล้านบาทเหลือเพียง 15,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง
สาเหตุแรกที่เปลี่ยนจากงบประมาณไปเป็นเรื่องของพรบการกู้เงินที่ได้มีการหารือไปยังกฤษฎีกานะครับต้องเรียนกับเพื่อนสมาชิกครับถ้าท่านตั้งเป้าประสงค์เช่นเดียวกับรัฐบาลซึ่งผมเชื่อครับเพราะว่าในช่วงของการเลือกตั้งไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามนะครับเวลาไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนก็ชี้เหมือนกันหมดว่าขณะนี้สถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยเปราะบางแล้วก็อยู่ในภาวะที่มันวิกฤตคือเศรษฐกิจเนี่ยมันวิกฤตจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ลำบากเงินบาทเดียวกันจากภาครัฐใช้เปลี่ยนเป็นให้พี่น้องประชาชนเป็นคนกระตุ้นเศรษฐกิจกลไกนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆท่านจึงไม่เห็นในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของงบประมาณแผ่นดินปี 2567
นี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศโดยไม่ต้องใช้งบก้อนใหญ่จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีใช้เพียงแค่งบประมาณในการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเจรจาเท่านั้นค่ะและนี่คือตัวอย่างของการใช้งบประมาณตามชื่อโครงการเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิมค่ะบริษัทที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินไปเจรจาดึงมาลงทุนในไทยนี้ค่ะส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตหรือที่เรียกว่า S-curve ซึ่งจะสามารถดึงดูดให้อุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆเข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้นในอนาคตเราจึงเห็นรัฐบาลเพิ่มงบกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายกว่า 15,000 ล้านบาทในร่างงบประมาณรายจ่ายปี 67
รัฐบาลกำลังจะสร้างความชอบธรรมด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรมจริงๆหรือกำลังจะทำให้สถานการณ์เรื่องระบบนิติรัฐนิติธรรมในประเทศย่ำแย่ลงไปอีกเพราะสังคมกำลังถูกตอกย้ำให้อยู่กับกระบวนการยุติธรรมแบบ2มาตรฐานถูกตอกย้ำว่าพวกเราต้องยอมรับอยู่ในระบบกฎหมายหรือเรือนจำที่มีไว้สำหรับประชาชนสามัญที่ไม่ได้มีอำนาจบารมีและฐานะเงินทองเท่านั้น
ผู้ป่วยเป็นหลายโรคนะมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมีความดันโลหิตสูงไล่มาหมดแล้วก็เป็นความเห็นของแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อเช้าผมก็คุยกับแพทย์ก็เป็นความเห็นของแพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีเป็นเรือนจำที่ต่อเนื่องก็มีผู้ควบคุมก็ไม่สามารถจะไปไหนได้
ไม่มีอะไรน่าจะเสียหายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าอายค่ะเพราะการเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้น14เป็นเรื่องที่น่าอายกว่าเยอะค่ะ
ท่านประธานครับประท้วงฮะท่านประธานครับผมสรันทิมสุวรรณประท้วงตามข้อ 69 คือตั้งแต่ประเด็นเรื่องสไลด์ครับแน่นอนครับเป็นรูปที่ทำเนียบจริงครับแต่สิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังบอกเนี่ยครับคือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดพร้อมกันและท่านนายกเองก็ได้ไปติดตามเหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าท่านนายกไม่สนใจอย่างที่ผู้อภิปรายกำลังพยายามทำให้สังคมเข้าใจ
รัฐบาลนี้บอกกับประชาชนอยู่ตลอดเวลาว่าประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตซึ่งในมิติการศึกษาครับผมก็เห็นว่ามันวิกฤตจริงๆฮะแต่ไงจัดงบออกมาแบบนี้ฮะงบแบบนี้เนี่ยเหมือนกำลังบอกให้พ่อแม่ทุกคนยอมให้ลูกหลานของตัวเองเรียนหนังสือแบบเดิมๆในระบบการศึกษาที่สิ้นหวัง
ชื่อโครงการเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์ของการใช้งบประมาณไปเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะที่ดิฉันกล้าพูดเช่นนี้นะคะเพราะขนาดเพียงแค่3เดือนเศษที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยือนต่างประเทศยังสามารถเจรจาดึงเอาบริษัทยักษ์ใหญ่มาลงทุนในไทยได้มากมาย
เอาจริงแล้วรัฐบาลชุดนี้เป็นเพียงรัฐบาลรวมการเฉพาะกิจที่ไม่ได้มีวาระเป้าหมายทางนโยบายที่จะขับเคลื่อนร่วมกันเป็นการรวมการเฉพาะกิจเพื่อแบ่งปันอำนาจกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ชั่วคราว
ผมขอเรียนว่าแม้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จะถูกจัดทำภายใต้เวลาที่เร่งด่วนมีงบประจำงบผูกพันที่รัฐบาลนี้จะต้องดูแลอย่างเป็นธรรมและมีวงเงินที่จำกัดแม้เราจะเหลือระยะเวลาในการใช้งบประมาณปี 2567 ไม่นาน แต่รัฐบาลนี้จะใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพ ใช้อย่างรู้คุณค่า ใช้อย่างมีเป้าหมาย ให้คุ้มกับเงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์
พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการทำงานที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพและด้วยข้อเสนอในการบริหารประเทศที่ดีกว่า
บัดนี้หมดวาระของการประชุมแล้วผมขออนุญาตปิดประชุมครับขอบคุณทุกท่านครับ